กูจะขอปะทะหน่อยเว้ยปะทะกับพิษอีทแหลกหน่อยเด้นะเดี๋ยวแฝดเจอหม่อมถนัดแดกหน่อยวะนี่ต้องแดกอย่างงี้ใหญ่ๆอย่างงี้เข้าไปใครมีเครื่องวัดความดันไหม
แล้วบอกว่าโรงพยาบาลใกล้ๆมี
ทำไม มันมึนหัวมึนหัวไงวะ ไอ้เหี้ย สวัสดีครับวันนี้หลังจากที่เราไปภูทรกันมาหลายจังหวัดและวันนี้ผมก็เลยมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครบ้างพัฒนาการซอย 20 หลายคนก็คงเคยรู้แหละร้านนี้เขาเคยไปออกรายการครัวคุณต๋อยมาด้วยแต่ที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกร้านนี้เขาบอกว่าเขาเป็นข้าวขางัวไงปกติเราก็เคยคุ้นเคยกับข้าวขาหมูแต่วันนี้มันคือขางัวโอ้ยผมก็เคยมีคลิปนะข้าวขาหมูสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขาหมูเจริญแสงขาหมูจอสอร้อยโอ้ยมีหลายคลิปนะที่แดกขาหมูมาเยอะเป็นสไตล์แบบขาหมูต้มพะโล้อ่ะแต่อันนี้เป็นข้าวขางัวก็ไม่เคยแดกเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไงอุ้ยเดี๋ยวก่อน หายใจไม่ค่อยออก
อ้าวหนวดไปไหนอะ หนวดอะ
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยนนท์หายไปไหนวะไอ้สัตว์คลิปที่แล้วไปชัยนาทมาไปกินกับแม่ค้าที่นู่น
อืม เป็นไงคะบ้างคะที่รัก
เฮ้ยเรียกอะไรนะ
ที่รัก
เฮียละยายต้อยโกนหนวดกูแล้วโอ้แอบโกนตอนหลับเหรอ ไม่พาเขาไปด้วยไงเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพายายต้อยไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยข้าวขางัวมันเป็นยังไงวะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอ่ะมาชื่อว่าร้านอะไรนะ
วัรดะห์ข้าวขาวัวค่ะ
วัดดะ
ค่ะ
แปลว่าอะไร
กุหลาบ
กุหลาบ
ค่ะ
แล้วทำไมอ่ะคือเราเป็นมุสลิมมันกินหมูไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมอยากกินหรือไง
ตอนแต่ก่อนมันทำกุรบันเวลาเขาเชือดวัวขามันจะเหลือเยอะอะค่ะไหนลอง
เวลาเขาทำงานบุญ
อ่าใช่
ขาเหลือเยอะ
ใช่จะได้ขาเอางี้ดีกว่า ไม่อยากเอาไปฝัง
เราก็เลยนึกเมนูแบบขาหมูเลย
อ่าอ่า อ่าใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะทำเหมือนทำขาหมูเลยป่ะพะโล้อะไรเงี้ย
ก็ทำมั่วๆไปเลย
อะไรนะ
ทำมั่วๆใช่
มั่วๆไปเลย โอ้ แล้วก็เลยออกมาเป็นข้าวขางัวแบบนี้เลยก็เนี่ยเครื่องเคียงก็เหมือนขาหมูเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็มีไข่ต้มผักกาดดองคะน้ากระเทียมพริก
ค่ะ
อันนี้ทำไมไม่ขายแบบพวกต้มเนื้อ
ก็มันมีเยอะแล้วไง
อ๋อแค่นี้
แค่นี้แหละ
เปิดนานยัง
หน้าร้านนะเปิดจะ2 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าทำจริงๆอะทำไป10 ปีแล้ว แต่ว่าขายแค่งานบุญวัดปีละครั้ง
อ๋อก็คือไปออกตามงานแล้วเราก็ไปขายงานบุญ
งานสุเหร่าที่บ้านเราใช่งาน
สุเหร่าที่ไหนอ่ะ
ที่อ่อนนุช66ค่ะมินตังค่ะตรง
อ๋ อแต่ตอนนี้มาเปิดเป็นร้านแล้ว2
ใช่
ปีแล้ว
ใช่ 2 ปีจะ2 ปีแล้วค่ะ
โอ้แล้วเป็นไงลูกค้าส่วนใหญ่กินคนพุทธคนมุสลิมกินได้หมด
ได้หมดค่ะ
แล้วเขาว่าไงมั่งอ่ะ
เขาก็บอกว่าอร่อยแหละ
เหรอ อร่อยแหละ
อร่อยแหละ
มันเป็นยังไงวะอร่อยแหละ
แม่ค้าก็ต้องบอกว่าของตัวเองอร่อย
เออ
เออถ้าไม่อร่อยเอาขายทำไมนะ
เออเออเออก็ถูกต้องนอกจากขางัวแล้วมีอะไรบ้าง
เออจริงใช่ปะ เออ มีลิ้นค่ะไส้
ไส้ก็เป็นต้มพะโล้เหมือนกัน
ไส้ ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอีก
เนื้อน่องลาย
น่องลายมีด้วย
นี่ค่ะ
แล้วไหนขามันอะขามันอะฮะเอาขามาดูหน่อย
ขาอยู่นี่ค่ะ
อันนี้คือช่วงส้นตีนมันใช่ไหม
อันนี้ ตีนค่ะตีนอันนี้ตีนปกติค่ะปกติ
ข้อตีนมัน มีไม่ปกติด้วยครับ
ค่ะอันนี้คือตีนไม่ปกติ <laughs> อันนี้ทั้งขา
อันนี้คือโอ้โห อันนี้หน้าแข้งเลย
ใช่ค่ะใช่
นี่ตัดแข้งมาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วเราขายยังไงอ่ะที่เนี่ย
ถ้าแบบนี้800ค่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ย400
แล้วถ้าข้าวราดอ่ะ
70จ้ะ
70แล้วลิ้นอ่ะ
ลิ้นขีดละ100ไส้ขีดละ100ค่ะ
เออหนูคิดว่าพี่เนี่ยจะกินอันไหน
กินตีนกินตีน อ๋อไม่ใช่กินขาเนาะ
คอลลาเจนเยอะมากเลยนะ
ใช่
งั้นพี่เอาอันเนี้ยอันหนึ่ง
คอลลาเจนค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เอาลิ้นด้วยหนึ่งจานเอาไส้หนึ่งจาน
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ข้าว
ค่ะ
โอ้ยแต่
ข้าวหม้อหนึ่งพอไหม ไม่พอ
ไม่พอตอบเองด้วยอันนี้คือวันหนึ่งทำเยอะไหมเนี่ย
200
200ขาเลยเหรอ
อุ้ย เบาๆ
ทำไมอ่ะกลัวสมกรไง
พูดอะไรบ้าไม่ถึงหลังเล่น
กรี๊ดเลยเว้ยกรี๊ดเลย เอาไปแดกดีกว่า
อะไร ไป
แล้วก็เครื่องเคียงพวกนี้มาด้วยนะ
จ้ะ
โอ้ยไป
โอเค ลูกชายหนูชอบพี่มากเลย
เหรอ
หนัก80เจ้าให้ได้150
ฮะ
หนัก80 อายุ
หนัก 80
10 ขวบหนัก80
อายุ10 ขวบหนัก 80จะให้ได้150
อ่ะ และหลานชายเพิ่งไปทำงานเมื่อกี้ชอบพี่มากเลยหนัก150อยากได้เท่าพี่
โอ้โหพี่แค่
เอาตะกะตรงไหนคิดก็ไม่รู้
120 130เองนะ โอ้ย ครอบครัวนี้เขาทำไมตัวใหญ่จัง เขาเรียกว่าน้ำหนักเกินมาตรฐาน
ไม่อาหารอร่อย
เออเอามาแล้วข้าวขาวัวนี่ อันนี้คือ70 บาท
ใช่ค่ะ
ก็มี
อันนี้คือตีนอันนี้คือเนื้อน่องลาย
ตีน เนื้อน่องลายผสมกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะนี่70 บาทนะก็ราดมายังกับขาหมูเลย
จิ้ม จิ้มน้ำยังน้ำจิ้ม
อ๋อกินก่อนไม่ได้อะ
แล้วแต่ แล้วแต่สิ
เอาแล้วแต่แล้วบอกให้กูจิ้มทำไมอ่ะก็
อยากให้จิ้มมันจะได้อร่อยตั้งแต่คำ
กูยังไม่อยากจิ้มอ่ะอยากกินก่อนนะแล้วค่อยจิ้มอ่ะแล้วพอถามทำไมต้องจิ้มแล้วแต่ อะไรอ่ะ อะไรเขาอ่ะ กินก่อนได้ไหมไม่จิ้มอ่ะได้ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วเมื่อกี้บังคับทำไม บังคับเอาแนะนำโอเค
แนะนำ ใช้คำว่าแนะใจ
อืม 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 อ้าวราดน้ำจิ้ม ดีกว่า
อืมใช่
เชื่อก็จบ
ใช่ ฟังคนอื่นมั่ง
อะ
ฟังคนอื่นมั่ง
เออมาโดนแท้ๆวันเนี้ย มาโดนแท้
พูดเหมือนดูรายการกูมาตลอดเลยฟังคนอื่นมั่ง
ใช่ดูตลอด
พูดเหมือนเมียกูเลย
ยัง
โอ้โห เอ้าได้แบบนี้แล้วยัง
ใช่
ธรรมดาไป
ใช่ค่ะ
เราต้องอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เรานี่ระดับรุ่นใหญ่
ไซส์อะไซส์เราต้องเป็นอย่างนี้ไง ตามก็ขายตามไซส์
1,800เลยนะ
จริงๆอะต้องกิน1,800ถึงจะสมฐานะเรา
อ๋อ 1,800มี
ไม่มีไม่มีก็พูดไป
โกนหนวดโกนเครามา แม่งกูเลยติ๋มเลยทีนี้เฮียโดนข่มแล้วข่มอีกอ่ะเอ้ามาต้องกินตรงไหนก่อนคะ
เนี่ยใช่ค่ะเนี่ย
นี่ฮะ ส้นตีนก่อนนะ
อ่าส้นตีนไปเลยค่ะอ่าค่ะ
ช่วงนี้นะ คือตีนเนี่ยกีบมันก็อยู่แถวนี้หมดเลย
อ่า ค่ะ
คอลลาเจนเลยนะทั้งหนังทั้งเอ็นทั้งอะไรเนี่ย
มัน จะออกไปหมดแล้วไง
เพราะว่าอะไรเราต้มนานไหม
ตุ๋นนานค่ะขั้นต่ำใน10 ชั่วโมงถ้าอย่างเงี้ย14
เพราะไม่งั้นมันไม่เปื่อยใช่ไหม
ไม่เปื่อยค่ะไม่เปื่อย
โอ้อันนี้คือเต็มจาน <laughs> โอ้ยเอาวะเดี๋ยวจะลองดูหน่อยกูจะขอปะทะหน่อยเว้ยปะทะกับพิษอีทแหลกหน่อยเด้นะเดี๋ยวแฟดเจอหม่อมถนัดแดกหน่อยวะนี่ต้องแดกอย่างงี้
อ่า
ใหญ่ๆอย่างงี้เข้าไป คลิปมันพี่จะติดคอจาน
โรง โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดคือ แถวนี้น่าจะเป็นสิรินธรแหละใกล้สุด
ไม่
ไม่ต้องเหรอ
มันนุ่ม
อ๋อค่ะ
เนี่ย เอาลิ้นดุนไปมันก็แตกแล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้แบบเหนียวอ่ะ
ทำเผื่อคนแก่โดยเฉพาะเลยไง
พี่หนุ่มละพี่หนุ่มละเนี่ยไม่มี
หนูไม่ได้ว่าพี่หนูพูดถึงว่าหนูทำทั่วไป
อ๋อ โอเคแดกต่อ
อืม
เอ้ยอร่อยคือมันเป็นรสชาติที่ จะเทียบกับขาหมูกับขางัวมันก็เทียบไม่ได้เพราะมันคนละอย่างแต่ว่ามันเป็นส้นตีนงัวก็แล้วกันที่แบบว่าต้มพะโล้เนี่ยมันก็แปลกดีปกติจะไม่ค่อยเห็นใครเขาทำกัน
ใช่ใช่ ค่ะส้นตีนมันจะไม่มีเนื้อนะคะลูกค้าค่ะ
เออมันจะมีแต่อะไร
เพราะว่าลูกค้าบางทีลูกค้าจะดราม่าว่าทำไมตีนไม่มีเนื้อ
อ้าวก็ตีนไม่มีเนื้อ
ใช่เนี่ยทำไมรู้ว่าตีนไม่มีเนื้อ
หมูก็ไม่มีนะตีนหมูก็ไม่มีเนื้อนะ
ใช่ไม่มีใช่ไหม
เออ
บางทีลูกค้าไม่เข้าใจว่า
เคยกินไหมล่ะเคยกินไหมล่ะ
ลูกค้าไม่เข้าใจว่า <laughs> ลูกค้าไม่เข้าใจไงว่าตีนไม่มีเนื้อ
อ๋อเขาคิดว่ามันมีเนื้อใช่ไหม
เขาคิดว่ามีเนื้อเพราะปกติเวลาราดข้าวอย่างเงี้ยหนูจะใส่เนื้อไปให้ไงคะแต่พอเวลาเขายกขากลับ
อ๋อมันคนละส่วนคนละส่วน
ใช่พอยกขากลับบ้านเงี้ยไม่มีเขาก็จะโวยวายนิดนึง
เอาแดกได้ยังเนี่ย
ก็แดกไปสิ
โอเคครับ คืออารมณ์เนี่ยเหมือนแดกขาหมูแต่ใหญ่กว่าแล้วก็หนังกับตัวเอ็นมันอะอยู่ตามซอกอะเหมือนแดกคากิอันนี้ก็อารมณ์คากิเลยโอ้ยกินกับพริกนี่ใช่เลย เนี่ยก็อยู่มันก็เป็นข้ออย่างเงี้ยเขาเหมือนคากิอะเขาเนื้อเขาร่อนเลย พี่ว่าพี่กินหมดเชื่อไหม
เชื่อ หนูเชื่อพี่พี่พูดอะไรหนูเชื่อหมด
ทำไมเชื่อคนง่ายอ่ะหรือไง
ไม่ หนูกินดูพี่กินหนูก็เชื่อ
แล้วลูกที่น้ำหนัก80นี่กินวันละขาปะ
ไม่ค่อยให้กินนะคะ
ทำไมฮะ
ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้
อ้าว
ทุกวันนี้หนูพยายามกินมังสวิรัติกินผักเยอะๆนี่หนูอ้วนเพราะผักนะหนูพูดจริงๆ
ไม่มีใครอ้วนเพราะผัก อย่าโกหก
ผักออกไง
อ๋อผักออก ต้องหนักหนักอย่างนี้นี่ฮะอันนี้คือแดกจริงจังเลยนะเพราะว่าข้าวเช้าไม่ได้กินเลยนี่เปิดกี่โมงเนี่ย
เปิด9 โมงถึง4 โมงเย็นค่ะแต่ว่าออเดอร์ลูกค้าต้องจองก่อนนะจ๊ะ
4 โมงเย็น ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่จองก็ไม่ได้มาหน้าร้านไม่ได้นะเพราะว่ามันออเดอร์มันเต็มจ้ะ
ฮะ เต็มนี่คือหมายถึงยกขาใช่ไหมที่เต็ม
มัน
หรือว่าข้าวราดนี่มากินได้ตลอด
วันหนึ่ง พอร้านไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าวันหนึ่งหนูมีจำกัดว่าหนูทำได้แค่นี้วันหนึ่งหนูต้องต้ม2 รอบ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้มได้แค่นี้จริงๆหนูทำได้แค่นี้เพราะหนูทำคนเดียวทุกอย่างหนูทำคนเดียวหมดเลย
โอ้ โอ
เวลาหนูต้องนั่งเฝ้าทุกวันนี้ไม่ค่อยได้นอน
้
ในห้อง
นางสารเนี่ย พี่ต้องเศร้าแทนด้วยไหม
ต้อง
คือ
รับฟังหนูก็ยังดี
เออเนี่ย มาอีกเว้ย
เป็นห่วงจังเลย
คอลลาเจนล้วนๆถ้ากินแล้วแบบรู้สึกแบบนี่หน่อยก็ใส่พริกเข้าไปเนี่ยดูดิหมดละตีน ส้นตีนหมดละ นี่คือส่วนไส้
ลิ้นเนื้อน่องลาย
ลิ้นอันนี้ก็คือตุ๋น
ไม่ถึง
12 ชั่วโมง
อันนี้4พอแค่4
อืม
ชั่วโมง
อืม
จริงๆมันก็สุกเร็วได้แต่ว่าเราอยากให้มันเข้าเนื้อค่ะ
อืม
ค่อยๆตุ๋นไปแล้วเนี่ยสุกเร็วได้เหมือนกันนะคะแต่ตีนมันจะแตก
อืม อืม มันดีตรงที่อะไรวะบางทีมันเบื่อพวกขาหมูไงมันก็ลองขางัวอยู่บ้างมันก็เป็นอะไรที่ใหม่อ่ะสำหรับผมนะผมก็ขายมา2 ปีแล้วออกไปหลายรายการแล้วเนี่ย
ก็หลายรายการอยู่ค่ะ
รายการเราออกทำไมวะ ออกมาเยอะเลย
จริงๆเขาคงจะเป็นเพราะหนูหน้าตาดีเขาก็เลยมาแต่ว่าหม่อมคงมาเพราะว่าขาหนูอร่อยอย่างเงี้ย
อืม เล่นเองเล่นเอง ไม่ต้องรอคนอื่นอวยเลย เอายังไม่หมดนะนี่ยังลิ้นอยู่เลยไหนลองลิ้นหน่อยเมื่อกี้กินไส้ไปแล้วไส้ก็ดี ไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นเลย
ถ้ามีกลิ่นหนูทิ้งเลยหนูไม่ขาย หนูทำใจไม่ได้
ควบคุมคุณภาพอร่อย คือ ไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหเฮ้ยเฮียแล้ว โอ้โห
อันนี้คือเอ็นเหมือนเขาเรียกว่าเอ็นร้อยหวายปะ
ดูนี่นี่ไม่นี่นี่นี่แค่ยกขึ้นเนี่ยจะแยกส่วนกันแล้วเนี่ย
โอ้
ดูดิฮะเต็มข้อเลยอย่างเงี้ยก็เรียกเต็มข้อตายแล้วมึง นี่เอ็นทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่คิดว่าจะกินขนาดนี้จริงๆแต่ว่ากิน
ปกติก็ไม่กินขนาดนี้หรอกอยากโชว์เหนือคนอื่นเขาแค่นั้นเนี่ย
อ่า เยี่ยม
ว่าเจ๋งว่าเก๋า เนี่ยเรามีพริกขี้หนูด้วยตัดความเลี่ยนมันหน่อย
ห่วง ไม่อยากเอื้อม
คืนเนี้ย หนังกับเอ็นล้วนๆเนื้อไม่มี
ใช่ค่ะอันนี้ เป็นขาบน
มันต้องบอกว่าต้องกินกับน้ำจิ้ม ว่ารสชาติเพิ่มขึ้น น้ำจิ้มก็อร่อย ขาหนึ่งเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่
ขาที่ขายมาตรฐานเลยนะคะ โล2 ขีดถึงจะขาละ400
กิโล อ๋อแล้วถ้าไอเนี่ยขาใหญ่เนี่ย
อันนี้นานๆจะมีครั้งหนึ่งนานๆจะมีทีหนูไม่ได้เอามาบ่อยๆเพราะว่า ไม่อยากขายดูแล้วมันราคาแพงเกินไป จริงๆมีคนจะเอาแต่หนูไม่ขาย
อ๋อ
ก็มันแพงหนูไม่อยากขาย
ลีลานะร้านเนี้ย
เดี๋ยวเรียกสรรพากรมาคุยด้วยไหม
หยิกนะ
ทำไม ไหนเอาให้หมดหน่อยวะกูก็อยากลองเหมือนกันว่ากูจะไปได้ถึงไหน
ไปสุดและหยุดที่โรงพยาบาล
ไม่น่าโกนหนวดเลย
ความเก่าแม่งหายนี่โดนน้องเขาแทงยับเลยเนี่ย
หยอกรักหรอกหยอก
แต่อันนี้ก็ดีนะลิ้นกับไส้ก็อร่อยโอ้ย โอ้ยทำไมเขาทำหน้าอย่างเงี้ย ทำหน้ารังเกียจเหรอ เอ้า
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็เมื่อกี้บอกกินเข้าไปกินเข้าไปก็ให้ยัดให้ยัดอยู่นั่นน่ะเอาจะให้ออกข้างบนหรือให้ออกข้างล่าง
เอาข้างบนดีแล้ว
เลือกเอาเลือกเอา อารมณ์เหมือน ขาหมูจริงแต่มันเป็นขาวัว แล้วก็อย่างน้ำพะโล้เขาดีนะไม่ได้หวานจนแบบว่าหวานจนเลี่ยนอ่ะเขาก็กำลังดีแล้วก็ พิถีพิถันความสะอาดมุสลิมเนี่ยไม่ต้องห่วงอาหารมุสลิมเนี่ยเขาจะเน้นความสะอาด อันดับต้นๆอยู่แล้ว นี่ส่งไปถึงไหนไกลสุด
ภาคเหนือก็ไปเชียงใหม่ภาคใต้อุ้ยทุกจังหวัดเลยนะหนูรู้สึกว่าหนูไปทุกจังหวัดแล้วอะที่ส่งนะ
แล้วส่งไปไงอ่ะ
ก่อนที่จะรอมฎอนนะคะ มาเต็มเลยหน้าร้านอะตรงนี้ไม่มีเขาขึ้นมาเพื่อจะมาลองกิน
อ๋อมาซื้อเองเหรอ อ๋อเหรอ
จริงชวนให้หนูไปอยู่หาดใหญ่หนูก็ว่าจะไปอยู่เหมือนกัน
ทำไมจึงง่ายจังเลยอะเราอะ
ใครชวนไปหมดเลย
ไปอยู่หาดใหญ่ว่าจะไป
ก็จะไปเปิดสาขาที่นู่นด้วยค่ะ
โอ้โหเอาไงไปป่ะไปป่ะบอกเลย บอกเลย
อาจจะไป เดี๋ยวจะไปหาดใหญ่นะคะอิชาล้อค่ะถ้าได้ไปอุดหนุนด้วยนะคะวัดดะคนสวยค่ะ
พูดเองนะ พูดเองนะ
เราทุกคนต้องให้กำลังใจตัวเอง
อ๋อ
มีความมั่นใจสูงมาก
ทุกคนมีพลังบวก
สูงมาก
โอ้ยก็กินเยอะแล้วนะเนี่ยนี่ถือว่ากินเยอะแล้ว
ใช่ค่ะถือว่ากินเยอะ 4-5 คนกินยังไม่เท่าพี่กินนะ
จริงเหรอ
จริง
มันก็อร่อยนะ มันก็ได้เนื้อหน่อย พัฒนาการซอย20
แยก23อยู่หน้าแยก
หัวหน้าแยก23เลย
ใช่ค่ะ
จอดรถมาก็เจออพาร์ตเมนต์ก่อน
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เนี่ยร้านนี้เดี๋ยวจะงงมีป้ายร้านอะไร
ป้ายร้านแต่ก่อนจะมีพี่สาวอยู่ด้วยแต่ตอนนี้พี่สาวย้ายไปเปิดที่อื่นก็เหลือหนูคนเดียวเดี๋ยวหนูจะต้องเปลี่ยนป้ายแล้ว
อ๋อ ทำไมทนเราไม่ได้
ใช่หนูสวยกว่าไงใครจะทนหนูได้ล่ะ
ผมว่าทนปากไม่ได้มากกว่า ดูแววแล้วเนี่ย
หนูเป็นคนไม่ค่อยพูด
จ้า
ใครว่าหนูเป็นคนพูดหนูเป็นคนไม่ค่อยพูดพี่เชื่อหนูไหม
เชื่อก็ได้
เออ
ทีมงาน ไป
เฮ้ยอิ่มแล้วโถไม่รอแล้วเคยรอแล้วไม่ได้กินกินก่อนแล้ว
แม่งเร็ว
เร็วเร็วเขาเรียกเร็ว
เขา
เร็วมันเร็วแ
เร็วเร็วเขาเรียกเร็ว
เขา
ดกก่อนลูกพี่ มาอันนี้สิ มันถึงจะถึงว่าสุดแน่จิวป้าธง
ที่ว่าโถ
ฮะเซียวเหล็กนึ่ง
อ่า
อันนั้นเขากินไก่กันไม่ใช่เหรอ อันนี้มันไม่ได้กินขา
รักเลย
หางวัวอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยมันจะหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ
หมด
หมดเชื่อ
เอ้คนจริง
ใครมีเครื่องวัดความดันไหม
เขาบอกว่าโรงพยาบาลใกล้ๆมี
ทำไม มันมึนหัวมึนหัวไงวะ ไอ้เหี้ย แดกเข้าไปได้ยังไงเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์
แล้วก็บ้ายอด้วย
เอาหมดนี่ไปกลับบ้านใส่ห่อไหมใส่ห่อไปฝากเมียหน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อได้หนวดกลับมา
ทันไหม
ไม่เป็นไร
หลังจากดูคลิปนี้แล้วเขาจะเป็นกันยังไง
ไม่รู้กัน ไปใส่ห่อ
ได้
ไปสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะ แดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก